คาดว่าก็คงจะมีความพยายามในการที่จะ สกัดกั้น ร่างกฎหมายต่างๆของก้าวไกลอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้ ดูเนื้อหาสาระว่าที่กฎหมายที่ก้าวไกลเสนอนั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็เป้าหมายก็ชัดเจนว่าก็คือไม่ต้องการให้ก้าวไกลมีผลงาน ส่วนเหตุผลต่างๆ ก็สารพัดจะหยิบขึ้นมาอ้างนำมาใช้ในการสกัดแม้แม้กระทั่งเหตุผลที่ฟังแล้วมันก็ดูแปลกๆอยู่ก็ก็ถูกนำมาอ้างหมดนะครับ อันนี้ก็ก็ชัดเจนว่าคือพรรคการเมืองซีกรัฐบาลเนี่ย เนื่องจากว่าเขามีวิธีคิดแบบเก่าไง ตอนหาเสียงก็หาเสียงไปเรื่อยนะแล้วก็พูดนโยบายก็พูดไปเรื่อยนะโดยที่ไม่ได้มีศึกษา ปัญหาอย่างแท้จริงไม่ได้ศึกษาประเด็น
ครับ อืม
ความต้องการอย่างแท้จริงแล้วก็นำมาก่อรูปเป็นตัวนโยบาย ก่อรูปมาเป็นกฎหมายว่าจะแก้ไขอย่างไร ทีนี้เนี่ยพอ พอเจอก้าวไกลก็ก็ตามไม่ทันก้าวไกลพอตามไม่ทันก็ต้องหาทางที่จะสกัดนี่แหละ ส่วน <coughs> ทิศทางต่อไปก็ มีแนวโน้มก็จะเป็นเช่นนั้นต่อกฎหมายอื่นๆนะครับ
อืม
ก็มีแนวโน้มอาจจะเป็นเช่นนั้นถ้ากฎหมายอันไหนที่ อาจจะขัดแย้งกับความคิดและอุดมการณ์ของทางพรรคร่วมรัฐบาลเลยเนี่ยเขาก็อาจจะปัด <coughs> ตกตั้งแต่ วาระหนึ่งนี่แหละ แต่กฎหมายไหนดูมันเป็นประเด็นที่มันเป็นประเด็นร่วมของสังคม เขาก็พยายามยื้อนะยื้อแล้วก็เสนอกฎหมายประกบ เพื่อที่จะทำให้ ประชาชนเนี่ยเห็นว่า รัฐบาลก็ก็ทำทำงานเหมือนกัน
อืม
ก็เหมือนกับกฎหมาย อะไรล่ะคำ ชื่อ คำนำหน้านายนามนะที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็ออกในรูปแบบนี้ก็เหมือนกัน ทีนี้การต่อสู้ในสภาในลักษณะนี้ ก็ ด้วยเสียงเพราะว่าในสภานี้มันต่อสู้ด้วยเสียง
ใช่
บางทีมันก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้เหตุผลกันแล้วก็มันไม่ได้ใช้ เป้าหมายที่จะสร้างประโยชน์หรือว่าแก้ปัญหาอย่างแท้จริง พอต่อสู้เรื่องเสียง เรื่องของ ความคาดหมายเรื่องของคะแนนที่จะได้เรื่องของผลงาน ฝ่ายรัฐบาลเขาก็พยายามที่จะสกัด การทำงานของก้าวไกล เพราะในในอดีตนั้นเนี่ยถ้าเราติดตามดูนะฝ่ายค้านเนี่ยแทบไม่เสนอกฎหมายอะไรเลยนะ
อืม
ฝ่ายค้านต่างๆ
ครับ
พอก้าวไกลมาเป็นฝ่ายค้านนั่นแหละ ก็ก้าวไกลก็เสนอกฎหมายเยอะ
อืม
ตั้งแต่ยุคที่แล้ว
ครับ
ก็มีการนำเสนอกฎหมายก็คือเป็นการทำงานสภา
อืม
ทำให้สภาเนี่ย เป็นฝ่ายนิติบัญญัติอย่างแท้จริงก็คือเป็นผู้เสนอกฎหมายด้วยไม่ใช่ว่าเฉพาะเสนอแต่กฎหมายรัฐบาลแล้วก็ผ่านเฉพาะกฎหมายรัฐบาลมันไม่ใช่ แต่ว่าเป็นกฎหมายของสภา ซึ่งมันก็ควรจะเป็น ความคิดของตัวแทนของประชาชนที่เห็นร่วมกัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาจากเสียงข้างมาก
ครับ อืม
ในในฝ่ายรัฐบาลแต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นวิธีการทำงานแบบใหม่ในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งนักการเมืองแบบเก่าเนี่ยเขาก็อาจจะไม่คุ้น แล้วก็เขาก็มองว่าอาจจะเป็นสิ่งที่คุกคาม
อืม
แบบแผนเดิมที่เขาทำนะครับเขาก็เลยหาทางสกัดนั่นแหละแต่แน่นอนว่าถ้าทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้คะแนนนิยมต่างๆของเขาเนี่ยมันก็ถดถอยลงไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าในปัจจุบัน
อืม
ปัจจุบันเนี่ย ข่าวสารมันก็ไปกันถึงหมด แล้วก็ถ้าทำตัวเป็นจระเข้ขวางคลองไม่ยอมที่จะให้ แนวทางในการแก้ปัญหา
อืม
ถูกนำเสนอในสภาแล้วก็ไม่ร่วมกันผลักดันเนี่ย ประชาชนก็ก็มองออกแล้วก็ก็คงจะมีผล ต่อการเลือกตั้งในอนาคตนะครับ